สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบพามาชมบรรยากาศสวนทุเรียนของป้าไพลินนะอยู่ที่กระแสบนนะครับ ของป้าเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทองนะฮะก็จะมี พวงมณีบ้าง แล้วก็ที่มีอยู่ตรงนี้ก็คือต้นนี้ก็คือ มูซังคิงนะครับ เนี่ย นี่คือมูซังคิงนะครับเพื่อนๆก็ ปีที่แล้วก็มีดอกบ้างนะแต่ปีนี้ดอกมาเยอะมากนะครับ นี่ฮะ ดอกบานแล้วด้วยนะครับ มูซังคิง เนาะ จากการทราบข่าวว่า หลายๆที่ว่ามูซังคิงนะ ออกดอกยากนะครับ แต่พอ มาเห็นของป้าแล้วนะอายุก็อยู่ใน ประมาณ6 ปีถึง7 ปีนะฮะก็ปกตินะครับก็ออกดอกเหมือน หมอนทองเหมือนพวงมณีเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยดอกก็มาทั่วต้นนะครับต้นนี้ เดี๋ยวผมไปดูต้นนู้นนะครับต้นนู้นด้วย ก็จากการสอบถามป้าก็บอกว่าก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกับหมอนทองเหมือนกับอย่างอื่นเหมือนกันเลย เนี่ยดอกมาแบบนี้เลยนะนี่มูซังคิงนะเพื่อนครับ อยู่ที่กระแสบน อำเภอแกลงจังหวัด ระยอง เนี่ยฮะเนี่ยพวงนี้ก็มาทั้ง กิ่งอันนี้ก็มาทั้งกิ่งนะครับ ส่วนข้างบนก็ นี่ ก็มีเยอะนะก็ถือว่าเยอะนะครับมูซังคิงนะฮะของป้านะดอกมาเยอะนะครับอันนี้ก็ดอก จะเหลืองๆนะครับ นี่ ของป้ามีมูซังคิงอยู่หลายต้นอยู่นะฮะก็ ไว้กิน ส่วนหมอนทอง นะโอ้โหนี่ปีนี้ก็7 ปีแล้วนะครับ เนี่ยก็มารุ่นนี้แล้วนะฮะ นี่ครับ แต่ง เรียกว่าตำแหน่งวางตำแหน่งแล้ว นี่ฮะ โอ้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูต้นนู้น อันนี้ก็มูซังคิงเหมือนกันเดี๋ยวดูมูซังคิงนิดนะดูดอกนะครับ โอ้ นี่ก็มาถือว่าโอเคนะฮะ เนี่ยดอกมากเลยป้า ดอกมาเยอะมากเลยนะครับมูซังคิงของป้า นี่ฮะ โอ้เนี่ยมูซังคิงมาปกติเลยมาเหมือนหมอนทองเลย
ฉันเพียง
และอันนี้หมอนนี่
นี่หมอน
โอ้หมอนของป้ามารุ่นนี้แล้ว นี่ก็ โอ้ต้นนี้ ถือว่า มาเยอะมากท่านเก็บไว้เยอะอยู่นะตอนนี้นะครับ โอ้ดกทุกต้นเลยนะป้านะ โอ้สวยสวยมากเลยปีนี้ของป้าไพลินอยู่ที่กระแสบนนะครับดูที่ป้า
ก็เอาไปอ่อนเลย
ปีที่แล้วบอกว่า76แต่ปีนี้77แล้วนะ เนี่ยคนสวทำทุเรียนได้เนี่ยขนาดนี้เลย ก็พาให้เพื่อนๆได้ดูนะว่านี้นะครับ
มาใช่
โอ้เนี่ยมารุ่นนี้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับที่ดูให้ดูที่ผ่านมานะ อันนี้ก็เหมือนกัน
ลูกใบอ่อนเราจะเอาอยู่แค่ไหนใบอ่อน
ใบอ่อน
ก็ใช่ไอ้นั่นกักโก
มี อ๋อ
มัน
โหนี่ดูป้า
นิดรุนแรงรุนแรงเราจะเอาอะไรยังไม่รู้เลย
นะ ทุเรียน เปลี่ยนมาปีเดียวเนี่ยโตกว่าเดิมเยอะมากนะเห็นโตมากเลยนะครั้งที่แล้วกับครั้งนี้นะครับปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยเห็นเลยว่าป้า
โตมาก
ทุเรียนป้าใหญ่ต้นใหญ่มากนะครับ
50 หน้าเป็ด
แล้วก็นี่โหดกมากเลยเนี่ยเพื่อน เต็มต้นเลยนะครับไม่แน่ใจว่ากล้องพี่กบจะถ่ายคลิปได้ อีกเยอะไหมเดี๋ยวให้ดูแบบ เรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ
มีวัยรุ่นคุณกบรุ่นนี้นะกลัวรุ่นนี้เนี่ย
อูเต็มเลยต้นนี้เยอะมากเนี่ยนะครับ
กลัวรุ่นนี้เสีย
โอ้โหเนี่ยอันนี้
กลัวรุ่นเล็กเนี่ย
เนี่ยรุ่นนี้ของต้นนี้แล้วรุ่นนี้อยู่โอ้โหขนาดต้นใกล้ๆกันนะฮะแต่มาคนละรุ่น ทั้งที่อยู่ใน
ยังไง
<laughs> แหล่งเดียวกันแท้ๆนะครับ
เนี่ยไม่ได้รีน้ำจำเลยคุณกบต้องรีน้ำอย่างเงี้ยเลยจะ
ครับ เป็นยังไงนะป้า
รีหัวอันนี้รีหัวแต่เด็กเนี่ย
ไม่ ได้ อ๋อไม่ได้ดีมันก็คือมันไม่ติด
ใช่น้ำเยอะ
น้ำเยอะอ๋อยังไม่ได้อดน้ำ
น้ำเราลด20เป็นเกณฑ์แต่เรารีหัวนะรีให้เหลือน้อยอ่ะรีทุกต้นเลยนะแต่ว่าต้นไหน
ครับ
เผลอไม่ได้รีมันก็ปล่อยหมด
อ๋อ
นะต้อง
มันเลยออกดอกช้า
หมายถึงตอนแย่ออกก็มันออกด้วยกันแต่ว่า มันยังไงมันออก ทีหลังนั่นนะอันนี้จุดแรกหน่อย
ครับ ส่วนใหญ่ก็มารุ่นนี้ฮะแปลงของป้าเนี่ยรุ่นนี้หมดเลยนะครับ แต่ก็มีรุ่น
มีหลายต้นกัน
โอ้โห แต่ต้นนี้ก็น่าจะมีสองรุ่น
สองสามอะไรเยอะแยะ
สองสามรุ่น ตอนนี้
แถวบ้านรุ่นไหนอ่ะคุณตุ๊
ป้า ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับป้า
ดึง
คือ เขาเรียกว่า
ลูกที่เป็นก้อนๆที่
กำลังแต่งใช่ไหมฮะแต่งลูก
ยังแต่งไม่ได้มันเป็นไข่นกกระทาเราก็ดึงไอ้ที่ลูกหงิกๆงอๆดึง
อ๋อเราคัดออกบ้างต้นไหนที่ไม่สวย
เดี๋ยวมันก็ร่วงอีกนั่นแหละแต่ว่า
แล้วป้าใครช่วยทำมีใครช่วยทำบ้างเนี่ยตอน
เดี๋ยวลูกชายเขามาทำ
อ๋อลูกชายมาช่วยด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเขามาทำ จะไอเรื่องทำปัจจุบันเนี่ยป้าทำไง
อ่า
ป้าสั่งป้าทำ
ครับ
เนี่ยรุ่นนี้ แถวบ้านเขารุ่นไหนกันนะ
โอ้ก็ประมาณรุ่นนี้อ่ะ
เหรอรุ่นแรกใช่ไหม
แต่ป้าโฉบสาร มากี่
โชบเบาโชบ
โฉบยังไงครับป้า
ซื้อมา2 ลิตรต่อพันแล้วมาลดเหลือลิตรเดียวไม่มีตีปมไม่มีอะไรอะเพราะว่า
ลิตรต่อน้ำพัน แล้วโฉบกี่ครั้งครับป้า
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว โฉบประมาณเดือนไหนเนี่ยฮะ
พฤศจิกาธันวามกราละมั้ง
อ๋อ
มัน 3 ใบอะของป้า
คือ ขอป้าทำสามใบ
นี่ไงอีกรุ่นเนี่ย
โหในรุ่นนี้ <coughs> อืม อันนี้ก็คือรุ่นไข่นกกระทา แล้วก็มีไข่ไก่
ใส่ไปมีต้นหนึ่งต้น
ครับ และอันนี้ก็เนี่ยขนาดนี้แล้วเนาะ
ไปห่านไป
โอ้ มีไข่ห่านแล้วเนี่ยนะครับไซส์นี้เอา
คือมันออกพร้อมกัน
แล้วต้นนี้ก็เสมอมาก บางของป้าสวยนะเสมอมาพร้อมๆกันดี
รุ่นเดียวเนี่ยสองรุ่นปนกันเห็นไหม
อันนี้สองรุ่นนะฮะสองรุ่น ตอนนี้ตัดหญ้าด้วยใช่ไหมฮะให้น้ำยังไงครับป้าตอนนี้20 นาที
20จะเล็กก็รีหัวไงรีประตูน้ำเลย
ครับ อ่าก็คือใช้หัวแบบนี้นะหลีหัวเอา
ป้าดี ทีนี้เนี่ยมันมีผลสองอย่างนะคุณกบตาไม่ให้น้ำมันล้น
ครับ อ่า
ถ้าเราอยากได้น้ำเราก็เพิ่ม
ครับ
นาที
เพิ่มนาทีเอา
เรายืน20ถ้าเรา ลูกโตเราก็เพิ่มนาทีค่ะ
ครับ
แต่เราไม่เปิดให้ไกลอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ใส่ประตูนี่มันคุมไม่ได้อ่ะคุณกบ
ครับ ครับ
คุมน้ำไม่ได้
คือตอนนี้เราคุมอย่าให้เกินทรงพุ่ม
ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยธรรมดาถ้าปล่อยมันจะไปนู่น
อืม อ๋อถ้าปล่อยมันเลยทรงพุ่มไป
เราก็
ทำไมป้ามันเกี่ยวอะไรไหมว่าในทรงพุ่มกับนอกทรงพุ่ม
มันเดินใบอ่อนรากมันเดินมันก็
อ๋อพอรากเดินปุ๊บ ใบอ่อนก็ออกมา
ถ้าคือมันเรียกรากนู่นนะน้ำมันไปนู่นเนี่ยใช่ไหม
เออ
ที่ป่าดูที่เขาทำกันนะ
อืม ครับครับ อืม
ถ้ารากน้ำไปนู่นรากเขาก็เดินไง
เดินหาน้ำ
ใบอ่อนก็จะมาเร็วใบอ่อนน่ะต้องมาอยู่งั้นเนี่ยป่าว่าแต่ว่ารอให้เขาโตหน่อยใช่ไหม
ครับ อืม
คิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นงั้นใช่ไหม
ครับ
ถ้าลูกใหญ่หน่อยก็จะร่วงยากหน่อยป้าคิดว่า
อืม
ป้ากลัวมากใบอ่อน
คือตอนนี้ของป้าก็ยังไม่มีใบอ่อนนะยังไม่เห็นมี
ตัวนี้มันฉีดไอ้แมกนีเซียมไปสองข้างเวลาใบมันมาก็
ป้า
แมกนีเซียมมาใบขี้อ่ะ
ครับ
จะไม่ได้ใช้0.52เลยนะพี่เนี่ย
อ๋อเอาแม็กอย่างเดียว
แมกกาไอ เคทีเขาเคที2ของผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เขาเพชร
อ๋อป้าใช้ของเขาเป็ดด้วย
ใช้เขาเพชรหน้าเนี่ยปุ๋ยเนี่ย
อืม อ๋อ
ทุกปีนี้เต็มสูบเลยเพราะว่ามันง่าย ที่ป้าบอกคุณกบไงว่ามันง่ายป้าไม่ต้องลุกมาผสมมาดูต้นนี้ไม่เคยเป็นเนี่ยติดทุกต้นเลย
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
ป้าอ่าน มันไม่เคยเป็นเนี่ยเป็นหมดเนี่ย
อ๋อ อ๋อเป็นหมดเลย
ต้นเล็กต้นใหญ่เป็นหมด
ครับ
ไม่มีเตรียมสองหนแล้วกักโปไปหนเนี่ยนะกักโปก็
อืม ครับ
ใบให้คลี่ก็บอกงั้นนะทำใบให้คลี่ไม่เป็นอันตรายก็
อ่า
ต้นก็ลูกไม่
เออ ครับนี่คือเป็นแนวของป้าปีนี้เนาะปรับใช้ให้ตาม
ก็รู้สึก โอ้ยป่าอ่านป่าดูป่า
ครับ
เอาแล้วปุ๋ยนี่ใส่หนักนี่นะดูหลังที่ไม่เคยติดนะดู
ครับ อืม
แถวนี้ไม่เคยติดนะปีที่แล้วคุณกบ
ครับดูเลย
ลงมาเนี่ยติดหมด
ติดดีมากเลย นี่ฮะ มาดีมากเลย ก็เนาะอย่างป้านั่นก็มี คือ
เนี่ย
ชอบศึกษาเรียนรู้นะท่านก็ทำได้
โอ้ยอ่านดู
แบบ เออ
เนี่ยไม่เคยติดหมด
อ๋อโซนนี้อะนะ
เนี่ยออกดอกหมดเลยนะ
อืม ครับ ปีนี้ มันทุเรียนมันออกกันดีอยู่แต่ว่าพูดถึงว่า
ใช่ใช่มันหนาวด้วยนะ
อืมใช่ครับ
เนี่ยกักน้ำปิดน้ำนะปิดดีมากเลยบอก
เออ ครับ เออ
จะดีจนว่าออกคิ้วๆอ่ะ
โอ้โห ครับ
แต่เราน้ำมาก็ครัวมัน
อืม
ขยายมันปล่อยหมด
เออเดี๋ยวมาดูรุ่น
ติดหมดเลยโซนแถวเนี้ย
ติดหมดเลย
ทุกปีไม่ติดนะคุณกบเนี่ยดูยังไงลูกเล็กๆแต่ว่ามันหลัง
อืม นี่ลูกของรุ่นนี้แล้วของป้านะครับของป้าไพลินนะครับ
มีเซลมีอะไรมาดูไงแต่ป่าไม่ค่อยได้มาดูป่าแล้ว
อืม นี่ฮะ
ดูของเจาะเขาเพชร แล้วเสียสายนี่ไงไรแดงลงสไปมันหมุนเลย เอาไม่ทันน่ะ
ครับ